ผลการดำเนินงาน ปีงบประมาณ พ.ศ. 2564 กลุ่มงานเทคโนโลยีและสารสนเทศ มีบุคลากรที่ปฏิบัติงานในกลุ่มงานทั้งหมด 8 คน ภารกิจของกลุ่มงานเทคโนโลยีและสารสนเทศคือ งานพัฒนาระบบสารสนเทศภายในองค์กร และงานพัฒนาระบบสารสนเทศภูมิภาค งานพัฒนาระบบสารสนเทศภายในองค์กรมีหน้าที่ดังนี้ บริหารจัดการและจัดทำแผนงบลงทุนด้านเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารของหน่วยงาน พัฒนาและจัดทำเว็บไซต์ของหน่วยงาน พัฒนาระบบโปรแกรมรายงานสนับสนุนข้อมูลสุขภาพ พัฒนาและดูแลระบบเครือข่ายและดูแลรักษาฮาร์ดแวร์ บริหารจัดการเครื่องมือ อุปกรณ์ และเครือข่ายคอมพิวเตอร์ พัฒนาฐานข้อมูลกลางของหน่วยงาน งานพัฒนาระบบสารสนเทศภูมิภาค มีหน้าที่ดังนี้ พัฒนาบริหารจัดการและสนับสนุนมาตรฐานระบบงานข้อมูลสารสนเทศของหน่วยบริหาร หน่วยบริการภูมิภาค พัฒนาระบบรายงานข้อมูลและเชื่อมโยงข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับระบบบริการสุขภาพมายังส่วนกลาง พัฒนาบริหารจัดการให้ข้อมูลมีคุณภาพ ประมวลผล และวิเคราะห์ข้อมูล เพื่อจัดทำรายงานและเสนอผลแก่ผู้บริหารของหน่วยบริหาร หน่วยบริการ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อนำไปพัฒนาประสิทธิภาพด้านต่างๆ และพัฒนาตัวชี้วัด พัฒนาระบบฐานข้อมูลให้เป็นศูนย์รวมข้อมูลบริการสุขภาพ เพื่อการบริหารจัดการทรัพยากรภาคสาธารณสุขให้เกิดความคุ้มค่าและเพียงพอ พัฒนาดัชนีชี้วัดข้อมูลงานบริการสุขภาพ โปรแกรม Smart Hospital เป็นโปรแกรมรายงานผลของตัวชี้วัด โดยเป็นตัวชี้วัดของกระทรวงสาธารณสุข ปีงบประมาณ พ.ศ. 2564 ประเด็นเรื่อง ลดการแออัดและลดการรอคอย ได้มีการแบ่งกลุ่มเป้าหมายเป็นทั้งหมด 3 กลุ่ม โดยในปัจจุบันในรอบ 9 เดือน ได้บรรลุตามเกณฑ์การประเมินตามเป้าหมายที่วางไว้ โควิดแดชบอร์ด เป็นรายงานจากระบบโควอร์ด สามารถดูข้อมูลทรัพยากรทางการแพทย์ ข้อมูลเตียง ข้อมูลผู้ป่วยต่างๆ แบบย้อนหลังได้ ระบบรายงานข้อมูลพื้นฐานสถานบริการสุขภาพ มีการเปิดให้โรงพยาบาลรายงานข้อมูลเตียงแบบแยกแผนกเข้ามา การแบ่งระดับสิทธิ์ในการเข้าแก้ไขข้อมูลพื้นฐานของหน่วยบริการสุขภาพนั้น โรงพยาบาลสามารถเข้าแก้ไขข้อมูลได้ โดยมีเขตสุขภาพทำการยืนยันความถูกต้อง เพื่อให้ได้ข้อมูลประกอบการตัดสินใจในการพิจารณาจัดสรรทรัพยากรสุขภาพและยกฐานะ Webex Meeting เป็นโปรแกรมประชุมออนไลน์ เพื่อให้การประชุมยังสามารถดำเนินการต่อไปได้ในสถานการณ์โรคระบาดโควิด-19 จึงต้องนำ Webex Meeting เข้ามาใช้ โดยมีการติดตั้งอุปกรณ์สำหรับ Online Meeting ไว้ประจำห้องประชุม และเมื่อมีการประชุมจะมีเจ้าหน้าที่จากกลุ่มงานเทคโนโลยีและสารสนเทศ เข้าไปควบคุมดูแลระบบ ขอบคุณค่ะ